เขามีสิ่งเลวบ้างนั้นช่างหัวเขา จงเลือกเอาแต่สิ่งดีๆที่เขามีอยู่ จะเป็นประโยชน์กับโลกบ้างนั้นยังน่าดู สิ่งที่ชั่วก็อย่าไปรู้ของเขาเลย จงมองหาสิ่งดีดีเพียงส่วนเดียว อย่ามัวเที่ยวมองหาสหายเอ่ย เหมือนเที่ยวมองหาหนวดเต่านั้นตายเปล่าเอ่ย ฝึกให้เคยมองแต่ดีมีคุณจริง Nakarin มีดหมอยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่การเยี่ยมชมเครื่องรางหรือว่ามีดหมอของหลวงพ่อเดิม และถ้าพูดถึงหลวงพ่อเดิมนั้นก็จะเป็นที่ทราบกันในนามของเทพเจ้าแห่งเมืองสี่แควหรือเทพเจ้าเมืองปากน้ำโพ และก็ที่สำคัญ ในเมืองปากน้ำโพนั้น เป็นเมืองแห่งพญามังกร และก็ยังมีหลากหลายผู้คนหลากหลายเชื้อชาติที่เข้ามาพึ่งพาบุญญาบารมีของหลวงพ่อเดิมในยุคนั้นสมัยนั้น แล้วก็อย่าลืมนะครับท่านไหนต้องการที่จะเข้ามาทักทายกัน หรือว่าต้องการที่จะเข้ามาทำความรู้จักกันให้มากขึ้น ก็อย่าลืมกดมาที่เบอร์ 0863291496 เบอร์ 0863291496 หรือว่าจะเป็นอีกหนึ่งช่องทางนั่นก็คือเป็น ID Line ของผมเป็นภาษาอังกฤษเพียงท่านพิมพ์คำว่า BIGONE ตามด้วยหมายเลข99 Big 199 เพียงแค่นี้ก็เข้ามาทักทายกัน เข้ามาทำความรู้จักกันทางไลน์หรือว่าทางข้อความของผมได้ในทุกๆวันนะครับ เอาล่ะนะครับ วันนี้ก็ผม Nakarin มีดหมอยินดีต้อนรับนะครับ ทุกๆท่านนะครับ เข้าสู่การเยี่ยมชมอย่างเป็นทางการอีกครั้งหนึ่ง อย่าลืมนะครับท่านไหนที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับใน ช่อง YouTube นะครับนะของผมแล้วก็ หรือว่าแฟนคลับทุกๆท่านนะครับที่เข้ามาติดตามรับชมเมื่อชมแล้วก็อย่าลืมนะครับ ก็เข้ามา เขาเรียกว่า หากท่านดูแล้วนะครับ หากท่านดูแล้ว มาดูในแต่ละคลิปในวิดีโอนั้นหากท่านเห็นว่าดูดีแล้วก็มีประโยชน์นะ ก็อย่าลืมเข้ามาช่วยกันกดไลค์กดแชร์และกดติดตามนะครับ ที่สำคัญก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะครับ ก็เนื่องจากว่าเวลาผม จะทำการอัปโหลดนะครับนะวิดีโอชุดใหม่ๆขึ้นไปก็จะ วิดีโอแต่ละชุดนั้นก็จะเด้งไปหาท่านนะครับและจะทำให้ท่านนั้นได้รับการศึกษาได้รับการรับชมนะครับนะหรือว่าได้รับการเรียนรู้อย่างต่อเนื่องนะ ก็เนื่องจากว่าตัวผมเองก็พยายามที่จะนำเอาความหลากหลาย ของวัตถุมงคลนะครับนะ ของครูบาอาจารย์ของเรานะก็มาให้ท่านได้ รับชมกันอย่างต่อเนื่องนะครับนะโดยเพราะมีดหมอหลวงพ่อเดิมนั้น ก็จะมีด้วยกันหลากหลายยุคนะครับนะไม่ว่าจะเป็นมีดยุคต้นก็ดีจะเป็นมีดยุคกลางก็ดีหรือจะเป็นมีดยุคปลายก็ดีนะ ผมเองก็พยายามที่จะนำเอา ความหลากหลายมา หมุนเวียนเปลี่ยนนะครับให้ท่านได้รับชมอยู่อย่างต่อเนื่องนะ เอาล่ะนะครับวันนี้ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งวันที่ผมได้เข้ามานั่งทำนะครับ คลิปวิดีโอเข้ามานั่งพูดคุยเข้ามานั่งทักทายกันนะครับกับแฟนคลับทุกๆท่านนะ ก็อย่าลืมนะครับท่านไหนที่รับชมรับฟังแล้วติดตรงไหนมีข้อสงสัยอย่างไรก็อย่าลืมนะครับนะยกหูมาที่เบอร์ 0863291496 นี่แหละ นะเบอร์ 0863291496 นะครับก็ ด้วยความยินดีนะครับโทรเข้ามาได้เลยเรียกว่าอยากจะถาม ตรงไหนอย่างไรนะครับต้องบอกว่าในทุกๆคำถามนั้น Nakarin มีดหมอมีคำตอบให้กับทุกท่านอย่างแน่นอนยกเว้นอยู่คำถามเดียวและคำตอบเดียวก็ที่จะขออนุญาตเอาไว้นะครับนะก็จะไม่ ได้ตอบนะครับนะไม่ใช่ไม่อยากตอบนะครับนะไม่ใช่ไม่อยากตอบก็อยากตอบทุกๆท่านนั่นแหละนะแต่เพียงแต่ว่า เมื่อตอบไปแล้วนะครับอย่างที่ผมได้เคยเรียนไว้มันเป็นข้อเสียมากกว่าข้อดีนะในเรื่องของคำถามและคำตอบในเรื่องของเก๊แท้นะครับนะ ก็เป็นอันว่าเป็นที่ทราบกันนะครับนะ มันเป็น เขาเรียกว่าจรรยาบรรณอย่างหนึ่งนะครับนะจริงๆอยากจะตอบให้ทุกท่านเลยนะครับแต่เมื่อตอบไปแล้วมันเป็นข้อเสียมากกว่าข้อดีนะครับที่สำคัญยิ่งกว่านั้น มันเป็นคำถามและเป็นคำตอบที่ไปทำลายความรู้สึกของคนและคนที่ถูกทำลายคนแรกนั้นก็จะเป็น ตัวของผู้ถามเองนะ ก็ ฝากไว้ตรงนี้เลยนะครับนะ โอเคนะครับวันนี้นะครับที่ท่านเห็นอยู่หน้ากล้องขณะนี้ก็จะนะครับอยู่บนนะอันนี้จะเป็นองค์ของหลวงพ่อเดิมนะครับนะ ที่อยู่ในหนังสือนะครับนะที่รวบรวมเกี่ยวกับพวก วัตถุมงคลนะครับนะต้องว่าหนังสือเล่มนี้นะครับเป็นหนังสือที่รวบรวมนะครับวัตถุมงคลนะ ทั้ง3ยุค3สมัยนะครับเอาไว้ด้วยกันก็คือต้องบอกว่าเยอะแยะมากมายนะ ในเล่มนี้นะครับนะเป็น หนังสือที่รวบรวมวัตถุมงคลนะของหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพนครสวรรค์ของเรานี่แหละนะ นี่ก็จะเป็นองค์นะครับหน้าปก ขนาดใหญ่นะครับนะองค์ของหลวงพ่อเดิมนะเป็น รูปหล่อนะครับนะแล้วก็นะ ส่วนที่วางนะครับนะข้างล่างนะตรงนี้ก็จะเป็น ผ้านะครับรอยเท้า นะผ้ารอยเท้าผืนนี้ก็ท่านได้สร้างเอาไว้ตั้งแต่ปี 2484 85 ประมาณนี้ นะครับนะก็ได้สร้างเอาไว้ นะ ก็มาวางให้ท่านได้ชมไปด้วยนะ แล้วก็ขึ้นมาตรงนิดนึงก็จะเป็นมีดปากกาด้ามไม้ฝักไม้ยุคต้นๆของหลวงพ่อเดิมนะ ยุคต้นๆของหลวงพ่อเดิมก็ท่านได้สร้างเอาไว้ตั้งแต่ปีพ.ศ. 2450นะครับนะเป็นต้นมาแต่ความเป็นจริงแล้วหลวงพ่อ เดิมท่านจะสร้างก่อนนั้นอีกนะแต่ที่ว่ามาสร้างเป็นกิจลักษณะเลยเนี่ยก็อยู่ที่ ตั้งแต่ปี 2450 เป็นต้นมานะครับนะมีดยุคต้นนะ 2450 มาถึง 2470 ประมาณนี้ นะ อาจจาก 2470 ไปถึง 2480 ก็จะเป็นมีดยุคกลาง จาก 80 ไปถึง 2494 อันนั้นก็จะเป็นมีดยุคปลายนะก็เอามานะครับฝากให้ท่านได้รับชมอันนี้ด้วยนะครับนะ แล้วก็จะเป็น ผ้ารอยเท้าของท่านนะครับนะแล้วก็ที่สำคัญก็จะสำหรับวันนี้จะนำเป็นมีดปากกาด้ามตัดนะครับนะด้ามงาฝักงา นะพอพูดถึงมีดปากกาแล้วคนก็คิดว่านะครับต้องมีแต่ด้ามงาฝักงาประมาณนี้นี่นะครับก็มีด้ามไม้ฝักไม้ยุคต้นๆของหลวงพ่อเดิมที่ผมได้วางเอาไว้ ก็จะมาให้ท่านได้ชมด้วยนะ แต่ก็ไม่ได้เปิดให้ชมนะครับในแต่ละคลิปในตัวผมจะเน้นคลิปละ1เล่มเท่านั้นที่จะต้องมาเปิดให้ท่านได้ชมนะ ก็จะเป็นมีดเล่มนี้นะครับเป็นมีดเล่มนี้นะ ก็นั่นแหละครับถ้าพูดถึง คนถ้าใครก็แล้วแต่ถ้านึกถึงมีดหมอเนี่ยก็คนส่วนใหญ่ก็จะนึกถึงมีดหมอหลวงพ่อเดิมก่อนใครนะ ยกเว้นว่าจะหาไม่ได้จริงๆนะครับก็จะไปมองหลวงพ่ออื่นๆนะก็เนื่องจากว่ามีดหลวงพ่อเดิมนั้น ถ้าเอาในประเทศไทยต้องเรียกว่าเป็นเบอร์ต้นๆของประเทศไทยนะ ใครๆก็เป็นที่รู้จักนะครับเป็นที่รู้จักก็ต้องบอกว่าชื่อเสียงของท่านนั้นขจรกระจายไปทั่วทุกหนทุกแห่งนะทั้งในและต่างประเทศต้องเรียนอย่างนั้นนะครับเอาละก็นะครับจะใช้เวลาสั้นๆในวันนี้นะครับก็จะมี ผมจะนำเอาเป็นมีดเล่มนี้นะครับมาให้ท่านได้ชมนี่นะครับนะ เป็นมีดขนาดเล็กนะครับนะเป็นมีดขนาดเล็กแต่เป็นเขาเรียกเป็นปากกาด้ามตัดเฉพาะใบอยู่ที่ประมาณสัก 2.5 เท่านั้นเองนะ นะครับเฉพาะใบนะแต่รวมด้ามฝักแล้วก็อยู่ที่ประมาณ 4-5 นิ้วนะครับ 4-5 นิ้วอันนี้ก็ เป็นมีดปากกาด้ามตัดนะครับที่เรียกว่า เป็นมีดที่ หาชมกันได้ยากเลยทีเดียวนะครับเดี๋ยวผมจะซูมให้ท่านได้ดูให้ท่านได้เห็นนี่นะครับนะ เรามาดูใกล้ๆนะครับว่า นะ ก่อนที่เราจะไปชมในส่วนของภายในเราก็ต้องมาชมในส่วนของภายนอกก่อนนะครับนะ พูดถึงภายนอกก็นี่นะครับนะที่ท่านเห็นอยู่นี้จะเป็นแหมรัดนะครับเป็นแหมรัดฝักนะ เป็นแหมรัดฝักที่ ของมีดเล่มนี้นะครับนะเป็นแหม79นะครับนะที่สำคัญนั้นก็จะเป็นมีด ยุคกลางของหลวงพ่อเดิมนะ เป็นมีดยุคกลางแล้วก็เป็นศิลปะของ ช่างฉิมนะครับนะมีดเล่มนี้นะ นะครับนะมีดเล่มนี้นะก็แต่ว่าเป็น ด้ามตัดนะครับนะเป็นด้ามตัด เป็นสลิกเป็นปากกาด้ามตัดนี่นะก็เอามาให้ท่านได้ ค่อยๆดูนะครับนะค่อยๆมาดูกันนะ ส่วนที่กำลังชมอยู่ขณะนี้นะครับเห็นอยู่ในขณะนี้ก็จะเป็น ในส่วนของแหมนะครับนะแหมรัดฝักแล้วก็เป็นแหมรัดกันนะ อย่างที่ผมได้เรียนไปนะครับเป็นมีดสองกษัตริย์มีดสองกษัตริย์คือเป็นยังไงบางท่านสำหรับท่านใหม่ๆก็ยังไม่ทราบนะ สองกษัตริย์ก็หมายความว่ามีนาคกับมีเงินนะครับที่ท่านเห็นอยู่นะตรงแหวนเนี่ยเขาเรียกว่าเป็นนาคนะครับนะส่วน เหนือขึ้นมานะครับตรงกันทั้งหมดนี่ก็จะเป็น เงินนะเป็นเงินนะครับนะเป็นมีดยุคกลางนะครับที่สำคัญก็เป็น มีดของช่างฉิมนะครับนะเป็นศิลปะของช่างฉิมที่ท่านได้ พูดถึงช่างฉิมเนี่ยก็จะเป็นช่างเบอร์ต้นๆของหลวงพ่อเดิมนะวัดหนองโพของเรานะครับนะ เป็นช่างที่ หลวงพ่อเดิมท่านได้คัดเลือกท่านได้คัดสรรเอาไว้นะ ถือว่าเป็นช่างนะครับนอกจากจะเป็นผู้ที่มีฝีมือแล้ว ที่ยิ่งกว่านั้นก็จะเป็นช่างที่ เขาเรียกว่าเป็น ช่างที่มีความซื่อตรงมีความซื่อสัตย์นะครับต่อทางวัดหนองโพนี่แหละนะ ก็คือนั่นแหละครับจะเป็นที่รู้จักของ ผู้คนค่อนข้างที่จะมากเลยทีเดียวนะ นี่นะครับก็มาพยายามจะซูมให้ท่านเห็นความรายละเอียดต่างๆนะของมีดเล่มนี้นะ เป็นมีดปากกาด้ามตัดนะครับนะเป็นมีดปากกาด้ามตัดนี่นะครับนะในส่วนของปลายด้ามก็ ดูแล้วนะครับมีดเล่มนี้ก็จะผ่านการใช้งานนะมาค่อนข้างที่จะโชคโชนเลยทีเดียวนะครับนะ มีดเล็กๆแต่ก็นะครับนะเขาเรียกว่าเป็นมีด จิ๋วแต่แจ๋วเล่มนี้นะ เป็นมีดขนาดเขาเรียกว่าปากกานะแต่เป็นปากกาด้ามตัดนะครับนะปากกามันก็จะมีด้ามตัดและก็ด้ามจำปีนะ ก็นะครับแม้กระทั่งสาลิกาก็จะมีด้ามตัดแล้วก็จะมีด้ามจำปีเช่นเดียวกันนะ เช่นเดียวกันนี่นะครับก่อนที่จะ เข้าไปดูในส่วนของภายในก็นี่นะครับตรวจสอบภายนอกนะ จะเป็นแม้รัดกันจะเป็นแม้รัดฝักนะครับก็เรียกว่ายังอยู่ครบนะอุดมสมบูรณ์ครบทั้งหมดเลยนะก็ถือว่า งดงามมากนะครับนะส่วนงานะครับนะ ที่มาทำฝักก็ ฉ่ำนะครับเป็นงาฉ่ำที่สำคัญนั้นก็เป็นลายงดงามนะเป็นลายงดงามนี่นะครับนะ เป็นงาที่ ธรรมชาตินะครับเป็นลายของงาที่ ธรรมชาตินะ โอเคนะครับพอดูในส่วนของภายนอกนะครับเสร็จแล้วก็มาดูในส่วนของ ใบมั่งนะครับมาดูในส่วนของใบนี่นะก็ นะครับจะขออนุญาตจะซูมให้ท่านได้อ่านความคมชัดลึกนะครับของใบมีดเล่มนี้นะ ที่ผมดึงออกมานะครับนะให้ท่านชมขณะนี้นะครับอันนี้จะเป็นลายน่องสิงนะอย่างที่ได้เรียนไปเมื่อสักครู่นี้นะครับเป็นศิลปะของช่างฉิมนะ พูดถึงช่างฉิมอย่างที่ได้เรียนไปนะครับเป็นช่างที่นอกจากเป็นผู้ที่มีฝีมือที่โดดเด่นนะ ทางด้านการตอกลายนะโดยเฉพาะการตอกลายน่องสิงนี่เรียกว่าเป็นที่นิยมกันมากๆเลยนะครับนะเป็นศิลปะถ้าเป็นศิลปะของช่างฉิมนี่ก็ต้องยกให้ท่านเลยนะในเรื่องของลายน่องสิงนะ นะครับท่านจะโดดเด่นเรื่องลายน่องสิงมากๆนะครับแล้วเป็นที่ยอมรับของผู้คนนะเรียกว่า มากมายเลยทีเดียวนะครับนะ นี่นะครับก็พยายามจะเอา นะครับดึงออกมาให้ท่านได้เห็นนะครับนะ ความงดงามของมีดเล่มนี้นะของมีดเล่มนี้นะครับลักษณะใบของมีดจะอ้วนนิดหนึ่งนะครับจะเป็นไซส์ที่ ต้องเรียกว่าหาชมได้ยากนะถ้าเป็นไซส์อย่างนี้นะส่วนใหญ่จะเป็นใบมีดผอมๆเพียวเรียวอะไรประมาณนี้นะ นี่นะครับแต่สำหรับเล่มนี้ก็จะเป็นมีดที่ ต้องเรียกว่าเป็นมีดเป็นพิมพ์ที่หาได้ยากเลยทีเดียวเป็นไซส์ที่หาดูได้ยากเลยทีเดียวนะ ทีนี้เรามาดูในนี่นะครับนะพอผมดึงฝักออกมาเสร็จปั๊บก็ อาจจะให้ท่านได้ชมถึงภายในด้วยนี่นะครับนะ ข้างนอกที่เราได้ชมกันเมื่อสักครู่นี้นะครับก็ว่าเก่านะก็ว่าเก่าอยู่นะครับแต่ข้างในนั้น ก็คือเก่ายิ่งกว่านี่นะเก่ายิ่งกว่านี่นะครับอันนี้ในส่วนของภายในของฝักนะ เพราะว่าผมดึงนี่นะครับนะใบออกมาเสร็จปั๊บก็อยากให้ท่านได้รับชมในส่วนของ ภายในด้วยนะครับนะก็เรียกว่าเต็มไปด้วยความเก่านะเต็มไปด้วยคราบไคลนะผมพยายามจะซูมลึกเข้าไปให้ท่านได้มองเห็นยันนู่นแหละ คือปลายของฝักนะ นี่นะครับก็เรียกว่าดูกันแล้วนะก็ดูให้มันหมดนะครับ ให้ หายข้อสงสัยนี่นะ นี่นะครับก็ พยายามจะ ให้ท่านได้ชมของจริงนะ นี่นะครับถือว่านะมีดยุคกลางนะครับและขออนุญาตก็จะวางในส่วนของ ฝักเอาไว้นะครับวางในส่วนของฝักเอาไว้ที่นี้ก็ เรามาชมในส่วนของใบนะให้เต็มๆเลยนะครับนี่นะ นี่นะครับนะสำหรับใบมีดเล่มนี้นะ ลักษณะของใบเรียกว่านะครับนะงดงามมากนะที่สำคัญสันนะครับของมีดก็จะเป็นสันปลาหมอนะ นี่นะครับนะคมเรียวนะ มีความชัดเจนนะครับตรงตามลักษณะของมีดยุคกลางนะครับนะทั้งหมดนะของมีดยุคกลางทั้งหมดนี่นะนี่นะครับ ต้องเอามือบังนะครับแสงนิดหนึ่งนะ ให้ท่านเห็นในเรื่องของสันของมีดนะครับนี่นะ เป็นสันปลาหมอนะครับนะเรียกว่างดงามมากจริงๆนะนี่นะพยายามจะ ให้ถูกแสงให้ถูกที่นะครับนะให้พอเหมาะนะ แล้วก็นี่นะครับมาดูในส่วนนะไล่มาตั้งแต่ปลายของมีดนะครับจนมาถึงโคนของใบนะ ท่านจะเห็นได้ว่านะครับนะในเรื่องของความเก่าแล้วก็ในเรื่องของ สนิมนะแล้วก็คราบไคลนี่ก็ สิ่งเหล่านี้ก็เกิดมาจากความเป็นธรรมชาตินะจากธรรมชาตินะครับนะมันเป็น คราบไคลที่ซึมจากภายในสู่ภายนอกนะ เป็นคราบของมวลสารต่างๆนะครับนะ ตั้งแต่สมัย เขาหล่อเหล็กนะครับนะ แล้วก็มาตีนะพอมาตีก็สิ่งเหล่านั้นก็จะฝังอยู่ภายในแต่พอผ่านกาลเวลาไปเยอะๆนะครับหลายสิบปีนี่ก็สิ่งเหล่านี้จะค่อยๆผุดจะค่อยๆโผล่นะ ออกมาให้เราได้เห็น อย่างต่อเนื่องนะครับนะยิ่งเก็บนานนะครับนะยิ่งนานเท่าไหร่ก็จะมีสิ่งเหล่านี้ปรากฏออกมาให้เราได้ ได้เห็นนะครับกันอย่างต่อเนื่องนะอันนี้แหละเขาเรียกว่าสิ่งที่เกิดขึ้นจากธรรมชาตินะ ก็เอามาให้ท่านได้ชมนะครับนะ ท่านลองดูนะใบนะมองตรงไหนก็จะเต็มไปด้วยคราบไคลนะครับแล้วก็เต็มไปด้วยเสน่ห์นะ จริงๆเวลาเรามองด้วยตาเปล่านะครับแทบจะมองไม่เห็นก็จะเป็นออกสีใบสีขาวๆนะครับนวลๆนะก็คือปกติแต่ที่ท่านเห็นลักษณะอย่างนี้ อันนี้คือซูมสุดแล้วนะครับพยายามโฟกัสให้ท่าน เห็นรูปลักษณ์นะครับนะเจาะลึกให้ท่านเห็นผิวของเหล็กนะเห็นความเป็นธรรมชาติของเหล็กนะครับนะของมีดแต่เล่มนะครับนะก็เนื่องจากว่าในแต่ละคลิปในวิดีโอนี่ก็ส่วนใหญ่ผมจะโฟกัสให้ท่านได้ชมในเรื่องของผิว นะก็คือให้เห็นความเก่าให้เห็นความเป็นธรรมชาติของมีดแต่ละเล่มว่ากันง่ายนะ ก็อย่าลืมนะครับเมื่อดูแล้ว ก็คือให้ท่านลองดูนะให้ท่านลองดูด้วยสายตาแหลมคมของท่านนี้แหละก่อนนะครับแต่เมื่อดูแล้วเนี่ยหากท่านติดตรงไหนมีข้อสงสัยอย่างไร นะท่านก็โทรเข้ามาที่เบอร์ 0863291496 นะ เบอร์ 0863291496 นะครับก็โทรเข้ามาได้เลยนะครับก็เรียกว่า ในทุกคำถามนะครับนะ ต้องบอกว่าในทุกๆคำถามของท่านนั้นนะครับ Nakarin มีดหมอมีคำตอบให้กับทุกท่านอย่างแน่นอนนะครับนะจะตอบนะครับเฉพาะมีดใน เขาเรียกว่า YouTube ของผมเท่านั้นนะครับนะหากท่านไปเอาส่งมีดที่อื่นมาหรือว่ามีดของท่านอื่นมาอันนี้ก็ ที่เรียนเอาไว้นะครับขออนุญาตไม่ตอบนะ แม้กระทั่งมีดของท่านเองนะครับก็ถือว่ามันไม่ใช่เป็นสมบัติของผมนะผมก็จะขออนุญาตก็จะไม่ตอบนะก็เนื่องจากว่าเมื่อตอบไปแล้วมันเป็นข้อเสียมากกว่าข้อดีนะ อย่างที่ได้เรียนเอาไว้นะครับนะแต่ถ้าเป็นมีดผมเองนะครับหรือว่ามีดที่อยู่ใน YouTube นะของผมทั้งหมดนี้ด้วยความยินดีนะครับนะ ด้วยความยินดีท่านถามเข้ามาได้เลยนะเมื่อดูแล้วติดตรงไหนมีข้อสงสัยอย่างไรนะ ผมตอบในทุกๆคำถามของท่านนั่นแหละนะขอให้ถามเข้ามานะครับโทรเข้ามาที่เบอร์ 0863291496 นะ เบอร์ 0863291496 นี่แหละนะครับก็ถามเข้ามาได้เลยนะเรียกว่าในทุกๆคำถามนั้น Nakarin มีดหมอก็จะมีคำตอบให้กับทุกท่านนะ ก็เรียนเอาไว้อย่างนี้นะครับนะนี่ก็ให้พยายามนะได้ชมทั้งสองด้านนะครับนะเมื่อกี้ก็ให้ชมในส่วนของด้านนี้นะครับนี่นะ ชมในส่วนของด้านนี้นะครับแต่ก็ชมไปแล้วนะ นี่นะครับนะ ทีนี้ก็จะหมุนด้านนะครับกลับด้านนะก็มาให้ท่านได้ชมในส่วนของ อีกด้านหนึ่งนะครับนะ เรียกว่าเป็นนะมองมุมไหนอย่างไรก็จะเต็มไปด้วย คราบใครนะครับจะเต็มไปด้วยความเป็นธรรมชาตินี่นะ ตามร่องรอยการตอกน่องสิงหรือว่าร่องเลือดนะครับนะแม้กระทั่งกระดูกงูก็ มันก็จะเต็มไปด้วยความเป็นธรรมชาติทั้งหมดนะ ก็อยู่ที่ตัวท่านแล้วนะครับอยู่ที่ตัวท่านแล้วนะ ผมก็จริงๆไม่อยากที่จะไปบอกว่ามีดแต่เล่มนั้นก็คือดีอย่างนั้นสุดยอดอย่างนี้นะครับนะก็อยากจะให้ ท่านได้ชมด้วยตาของท่านเองมากกว่านะ ก็คือสิ่งที่จะบอกและก็ ชี้แนะท่านได้ดีที่สุดนะก็คงไม่ใช่ผู้พูดนะครับนะแต่จะต้องเป็นสิ่งที่ท่านเห็นอยู่ในหน้ากล้องขณะนี้นะ มองตรงไหนอย่างไรก็จะเต็มไปด้วยนะครับนะความเป็นธรรมชาติและก็ความเป็นจริงนะ อยู่ที่ท่านมองนะครับนะก็อย่าลืมว่าคนที่เขา ใช่นะครับก็จะเห็นในสิ่งที่คนอื่นเขามองไม่เห็นนะส่วนที่คน ไม่ใช่นี่มองตรงไหนอย่างไรก็จะไม่เห็นอะไรหรอกนะครับเห็นแต่ความว่างเปล่านะ จึงมีคำกล่าวไว้ว่าสองคนนั้นโยนตามช่อง อีกคนหนึ่งมองตรงไหนเท่าไหร่ก็จะเห็นเป็นแต่โคลนตมนะส่วนอีกคน เขามีสายตาที่แหลมคมนะ เขาจะมองมุมไหนตรงไหนอย่างไรก็จะเห็นเต็มไปด้วยดวงดาวแปรเปล่าไปหมดนะ เพราะนั้นคนที่จะได้ของดีหรือคนที่จะ มีโอกาส นำสิ่งดีๆไปไว้ในครอบครองนั้นนะครับการมองเป็นเรื่องสำคัญมากนะ การมองเป็นเรื่องสำคัญนะครับถ้าท่านมองเป็นก็จะเห็นไปด้วยโอกาสนะ แต่ถ้าคนมองไม่เป็นก็จะทิ้งโอกาสนะครับแทนที่ได้โอกาสดีๆก็หมดโอกาสที่จะ ได้รับสิ่งดีๆไปนะครับนะก็อันนี้ก็เรียนไว้อย่างนี้เลยนะ นี้พอดูใบเสร็จปั๊บเราก็มาดูในส่วนของกันนะครับนะกันก็ผมเคยเรียนเอาไว้นะครับในแทบจะทุกคลิปทุกวิดีโอนะ ในส่วนของกันนี่ก็ถือว่าเป็นเปรียบเสมือนถ้วยนะครับที่รองรับมวลสารสำคัญทั้งหมดนะครับนะที่หลวงพ่อท่านได้ทำเอาไว้นะครับนะมีอะไรบ้างล่ะที่อยู่ ในถ้วยนะครับที่บรรจุลงไปในกันเนี่ยนะ อย่างเช่นเกศาของหลวงพ่อนะครับไม่ว่าจะเป็นแผ่นตะกรุดนะหรือไม่ก็จะเป็นมวลสารสำคัญต่างๆที่หลวงพ่อท่านได้ทำการปลุกเสกเอาไว้ นะ แล้วก็จะบรรจุพอบรรจุลงไปเสร็จปั๊บก็จะปิดด้วยข้างนี่นะครับที่ท่านเห็นอยู่นะเรียกว่าปิดแน่นปึ๊กเลยนะครับนะสำหรับมีดเล่มนี้นะแต่บางเล่มนะครับก็จะมีตะกรุดโผล่แผ่นตะกรุดโผล่มาบ้างนะแต่อย่างไรก็ตามนะครับเราก็จะไม่ไปยึดติดตรงนั้นนะเป็นอันว่า มีดทุกเล่มถ้าผ่านการอธิษฐานการปลุกเสกจาก ของหลวงพ่อแล้วก็ถือว่าจบแล้วนะครับนะ และที่สำคัญเวลาเรานำมีดไปใช้นะครับนะเวลาเรานำมีดไปใช้นี่ก็ บทคำอาราธนานะครับนะท่องจบเดียวนะก็ถือว่านะ เรียกว่าวิญญาณต่างๆเรียกว่ากระเจิงนะครับนะเพราะนั้นเวลาเราก่อนใช้มีดอีกก็ต้อง อย่าลืมอาราธนานะครับนะก็คือใช้บทสักกัสสะวัชิราวุธังเวสสุวรรณสักคทาวุธัง ยมนัสสะนยนาวุธังอรวกัสสะทุสาวุธังนารายสะจักราวุธังปัญจอาวุธานังเอเตสังอนุภาเวนะ ปัญจอาวุธาภัคคภัคขาวิจุนังวิจุนาโลมังมาเมนะพุทธสันติคัจฉอามุหิโอกาเสติถาหิอย่างนี้เป็นต้นนะครับนะ แต่ก็อย่าลืมนะครับเติมท้ายด้วยคำว่านามาพะทะนะก็เนื่องจากว่านามาพะทะนี่ก็จะเป็นธาตุสี่จะหนุนนะครับหนุนคาถาต่างๆให้มีความศักดิ์สิทธิ์ให้มีความเข้มขลังมากขึ้นว่ากันง่ายนะไม่ว่าท่านจะท่องบทไหนก็แล้วแต่ถ้าเกิดว่าเรา เขาเรียกว่าไม่เติมน้ำมะพะทะเข้าไปนะครับจริงๆทุกบททุก เขาเรียกว่า ทุกบทคาถานะครับก็จะมี ความเข้มขลังอยู่ในตัวแต่ถ้าจะให้เข้มขลังยิ่งกว่าต้องเติมคำว่านะมะพะทะเข้าไปนะครับนะอันนี้ก็เรียนท่านเอาไว้อย่างนี้นะก็เป็นนั้นว่าหากท่านไหนฟังแล้วนะครับนะยังติดแล้วก็ยังมีข้อสงสัยนะจากคำพูดของผมก็ดีนะ หรือว่าจากตัวมีดเองก็ดีนะครับท่านก็กดมาที่เบอร์ 0863291496 นะ เบอร์ 0863291496 ก็ติดตรงไหนถามเข้ามาได้เลยนะครับผมยินดีตอบท่านในทุกๆคำถามนะ เอาล่ะนะครับก็ตั้งแต่ต้นจนถึงเวลาขณะนี้ผมใช้เวลามา 25 กับ 35 วินาทีนะครับก็หวังเป็นอย่างยิ่งสำหรับท่านใหม่ๆที่เข้ามาติดตามรับชมนะ ก็อย่าลืมนะครับเมื่อเข้ามาติดตามรับชมนะครับสำหรับแฟนคลับท่านใหม่ๆหรือว่าแฟนคลับเก่าๆนะครับทุกๆท่านนะครับเมื่อชมแล้ว หากท่านเห็นว่าในแต่ละคลิปในวิดีโอนะครับที่ผมได้อัปโหลดขึ้นไปนะถ้าดูแล้วเห็นว่าดูดีมีประโยชน์ก็อย่าลืมนะครับเข้ามาช่วยกันกดไลค์และกดแชร์นะ ที่สำคัญอย่าลืมกดติดตามนะครับพร้อมกดกระดิ่งนะพร้อมกดกระดิ่งเอาไว้เลยนะครับนะ หรือหากท่านไหนนะครับนะที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับนะโดยเฉพาะแฟนคลับท่านเก่าๆที่มาติดตามรับชมกันเป็นประจำนะ เมื่อชมแล้วติดตรงไหนมีข้อสงสัยอย่างไรห้ามเก็บข้อสงสัยนะครับนะกลับบ้าน โดยเด็ดขาดนะติดตรงไหนอยากให้ถามตรงนั้นมากกว่าท่านก็ยกหูมาที่หลังไมค์เลยนะครับหลังไมค์เข้ามาได้เลยนะ กดมาที่เบอร์ 0863291496 นะ เบอร์ 0863291496 นะครับในทุกๆคำถามนะครับ Nakarin มีดหมอมีคำตอบให้กับทุกท่านได้อย่างแน่นอนนะครับสำหรับวันนี้ ผม Nakarin มีดหมอก็กล่าวคำว่าสวัสดีทุกท่านนะครับสวัสดีครับ